อันนี้เวลานี่ได้เวลาที่ล้างออกแล้วนะคะ จริงๆเขาต้อง 45 นาทีบังเอิญเจ้เล้งใส่ไอ้ครีมหมักผมบำรุงลงไปคู่กัน เราก็เลยทิ้งไว้นานหลายชั่วโมงได้ แล้วเวลาก่อนที่เราจะล้างเอาน้ำยาออกเนี่ย เราควรจะล้างด้วยน้ำเปล่าๆแล้วนวดให้ทั่วๆก่อนเอาน้ำลงไปผสม สีมันถึงจะไม่ด่างเนี่ยค่ะขณะนี้ใส่น้ำหน่อยแล้วก็นวดให้ทั่วๆ สีมันจะได้ไม่ด่างแล้วเวลาใครโกรกผมเป็นช่างหรือเป็นอะไรลองดูวิธีนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีที่เราทดสอบมาทุกครั้งที่ทำแล้วก็ค่อนข้างได้ผมก็คือวิธีนั่นก็คือ ครีมยาโกรกผมทั้งหมดให้มันเข้ากับเส้นผม เวลาออกมาผมจะได้ไม่ด่างค่ะนะคะเนี่ยลองดู จากนั้นเราจะล้างออกด้วยน้ำเปล่า นะคะ ล้างน้ำเปล่าก่อนที่น้ำผักไว้ แต่ยาโกรกผม nelly นี่จะอยู่อย่างหนึ่งคือ จะติดเขานิดนึงตรงสีมันจะติดหนังหัวหน่อยนึงแต่มันจะหลุดภายใน2 วันเมื่อเราสระผมออกนะคะ คือระหว่างที่โกรกผมเสร็จนะเจ้เล้งจะไม่สระผมก่อน เราจะมีน้ำยาครีมตัวหนึ่งเป็นไอ้นูติแคร์สำหรับล้างสารเคมีออกจากเส้นผม เวลาโกรกเสร็จแล้วผมจะได้ไม่ด่าง ไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ต้องล้างน้ำให้เกลี้ยงๆนะคะพวกสารเคมีพวกนี้อย่าให้ติดหัวยาโกกค่ะเวลาช่างเวลาล้างให้พยายามบอกให้ช่างล้างน้ำออกให้หมดก่อน แล้วเราจะสระจริงๆเวลาโกกผมเขาไม่ค่อยแนะนำให้สระเขาแนะนำให้นวดบำรุงมากกว่านะคะ